แต่ว่าเรานั่นบอกตรงเลย563ไป563เขาบัดมาเอา536 3นี่เขาเอาตามเขาจะซื้อเลขสองตัวลัดไว้เขาจะโตดไว้เลยเขาว่า
อ๋อ
ถึงตึงตูตึงติง
อ๋อ
ถึงตึงตูตึงติง
จริงๆแล้วนะคือเพิ่นบอก563
3
แต่แม่ผัดกลับมาอีก
มาเอา3เขากลาง
สลับมาอีก
ตั้งใหม่
บทเสือยาตัวนี้
บ่เชื่อนะ แต่ว่าเขาอยากโตดหลายว่า
แต่ว่าแม่น่ะถือตัวหลายก็ตรง โอ้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บัดนี้แม่บอกว่า เจ้าย่านี่เพิ่นมาซิม ผีหน้านี่ คือย่านี่มาซิม ได้ตัวเลขสามตัว ถ้าเกิดว่า งวดเมื่อกี้มันเข้าสามตัว แต่ว่างวดต่อไปเจ๊ตังสิขอให้แม่โชว์เบอร์ไปหาแล้วมาหาเจ๊ตังเจ๊ตังจะเอาตัวเลขลงฝาก
หาหก
FC
แม่
เพราะว่าบ่อยากพลาดนะ
แม่
เพราะว่า FC เพิ่นจังสิบ่เว้าให้เฮาเนาะ
แม่
ว่าเฮาลงคลิปมีแต่เข้าทุกงวด
เขาอยากโทรไปอยู่บัดคือพ่อใหญ่เวทว่าจังซี่
เจ๊บ่ต้องเกรงใจเด้อ
บ่พ่อใหญ่เวทว่าจังซี่คันโทรไปหามันบ่ถือเจ้าเฮ็ดจังได๋เพิ่นว่า
ว่า โอ้เกรงใจ
แล้วเราก็เกรงใจจังซั่นหามันบ่ถือ้เราว่าเพิ่นก็ให้หวดซ้ำหวดเพิ่นก็บอกตั้งแต่มื้อแรกๆแม่นบ่
โอ เออ อืม อืม
เพิ่นก็ว่ากันเขาอัน หวดนี่ก็เพิ่นก็บ้าก็บ้าข่อยว่าตั้งแต่ก็บ่บ้าตั้งแต่มื้อแรก
อืม แม่ก็เว้าให้ FC ฟังอยู่ว่าเพิ่นสิให้งวดเว้นงวดเนาะ
แม่นงวดเว้นอันนี้ให้งวดนี้ก็งวดหน้าก็มันบ่ถือก็มาคือกัน
แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดาพี่น้องตัวเลขมีเข้ามีหลุดถ้า FC สิเบิ่งติดตามในแต่ละคลิปก็คือให้เบิ่งเป็นไอ้แนวทางซื่อๆมันไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะ
แม่ ถ้าแม่นเจ้านำมาถ้าแม่นเจ้านำมาแต่มื้อนั้น
อืม
อันหาศูนย์เจ้าก็สิถือเพราะว่าขัดเจ้ามาชุงหวดจุงหวดคือว่างั้นน่ะแม่
บ่ เออ เออ
หาศูนย์เจ้าก็สิ
อะคันหนูบ่ได้ไปหน้าหนูสิมาตอนแลงเด้อ
แม่น
เพราะว่าหนูสิมาค่ำๆนะเพราะว่ากลางเว็นน่ะหนูบ่สะดวกไป
แม่น คันมาระยะนี้นั่นเออคันมาระยะนี้เพราะว่าเขาจะมาตายกันหน้าระยะนี้
ประมาณ5 โมง6 โมงนี่แหละหนูสิมาช่วงนี้แหละ
มาได้ซ้ำนี่
เออนั่นล่ะ
เออ
เพราะว่า
คันลางเทื่อปัดไปหอดหน้าตะเวนปัดสิเขากลมันอยู่สวนผลแล้ว
นั่นล่ะแม่เฮ็ดงานหนูก็เลยบ่อยากค่ะค่ะ
ก็เลยสิบ่เห็นน่ะนะ แม่นคัน
อ่ะงวดที่แล้วนี่ย่าซิมว่าจะได
ซิมว่าอัน เอาหัวนี่บ่
เอางวดนี้เลยก็ได้
เออเอาหัวนี่เพิ่นว่า643 643
เพิ่นมาซิม
เพิ่นมาซิมเลย
งวดที่แล้วก็ซิมใส่
งวดที่แรกก็ซิมจังนี้แหละ
ซิมตัวใด
ซิมว่าอัน56 563บ่จังว่า
งวดที่แล้ว563 563บ่ค่ะแม่
563 563เพิ่นว่าแต่ว่าเขาอยากเมื่อขึ้นละเขาเลยจับตัวเลขมาใส่กันมันบ่ถือบาด
อืม อืม
แต่ว่าเรานั่นบอกตรงเลย563เขาบัดมาเอา536 3นี่เขาเอาตามเขาจะซื้อเลขสองตัวลัดไว้เขาจะโตดไว้เลยเขาว่า
อ๋อ
ถึงตึงตูตึงติง
จริงๆแล้วนะคือเพิ่นบอก563
3
แต่แม่ผัดกลับมาอีก
มาเอา3เขากลาง
สลับมาอีก
ตั้งใหม่
บ่เชื่อยาตัวนี้
บ่เชื่อยา แต่ว่าเขาอยากโตดหลายว่า
แต่ว่าแม่น่ะถืกตัวหลายก็ตรง โอ้
อันนี้ก็ ลูกก็ซื้อลอยซื้อผู้ละลอยละลอย
ลูกลูกถืกบ่ลูก
ลูกเคยถือพุ่นลูกพุ่น
บ่โอ้บอกลูกเคย บัดนี้ไทบ้านได้บอกไผบ่
โอ้ยเขาก็มาลังมึงอยู่นี่แหละเขาก็ซื้อ
บ่
แล้วก็ไปเฮือนลุง
อ่า
เฮือนลุงกับเพิ่นผูกคอตายนะ
อ่าเอา
มื้อนั้นชนละวนว่าซั่น
อื
มัตนาซ้ำนี่ล่ะเขานำออกเอิ้นว่า
ม
ลุงผูกคอตายเพิ่นน่ะ
บ่ อื
ก็มาเขามาซ้ำนี่เขาเอาไปถิ่มเลย
ม บ่
เพิ่นผูกคอ
อืม
ผูกก็ไปถิ่มเลย
อายุเท่าไหร่แม่
อายุเพิ่นนั่น59
โอ้
อายุเพิ่น
59 ปี
59 ปี
ค่ะ
ก็ซื้อนำอายุเพิ่นน่ะบ่ไกลจักเม็ด
เอาบ่เป็นหยังเอาเลขของยาเฮานี่แหละเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เพราะว่าเพิ่นให้อยู่แม่บอกว่าถ้าตัวเลขของเพิ่นนี่จะงวดเว้นงวดเนาะ
งวดเวียนหัว
ก็ฝาก FC ไว้ ถ้า FC สิตาม
หัวนั่นก็ อันวันนั้นซุมเดียวก็บ่ได้มาเนาะหัว
ค่ะ
มันออก90อันมันออก 209น่ะซุมก็บ่ได้
อืม ค่ะ
ไปอันวัดหลวงอัน หลวงแม่งก็หลวง
อืม
ปู่ศิลาน่ะ
อ๋อหลวงปู่ศิลา
จ้า
ค่ะ
ข้อยไปสั่นกองว่าคันสิออกตรงนี้นั่นให้ สนั่นหวั่นไหวลูบกองอัน
หึ
เอามือลูบยัง
ไม่
สนั่นมืดอยู่ในหัน
บ่ ค่ะแม่นว่ามันสิออกตัวนี้
ข้อยอธิษฐานว่า
ให้กลองมันดัง
ให้ของเอามอบเอามือไปลูบไปลูบไหมเพราะว่าคันนั้นมันออกตัวนี้มันออก 9009
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ดัง โอ้ยเขาเลี้ยวเบิ่งว่าจะวัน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 ขึ้น
วาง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 ขึ้นบ่ ก็เลยออก
ก็เลยออก มันออกบัตรมันออกมันออก209
ออกตรงๆบ่
ออกตรงๆเลยมันโอ้ซื้อ10
อื ม
บาท
<laughs>
นี่นี่นี่จังออกหลายนี่
ค่ะ อ่ะ
นี่งวดว่างหันนี่จังซื้อหลาย
ค่ะ เอางวดนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคันเฮาเว้าไป หลายงวดพี่น้องก็อย่าว่ากันมันคือเฮามาถ่ายให้ทำให้เบิ่งนี่มันจังใดก็คือมันเป็นแนวทาง จังหวะบางเทื่อมันก็ได้บางเทื่อมันก็บ่ได้เนาะเฮาก็ไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าคนหักบ่ขาดสาย ออกไปอยู่คือเก่า
โอ
ถือ้บ่ถือก็ตาม คันข้อยบอกบ่ถือเขาก็ไปเบิ่งในต้นกล้วย
ค่ะ เขาก็ถืก
เขาก็ถือ
อืม
ข้อยก็เลยว่าเฮ้ย อันเฮาบ่พันหยังอันข้อยเบิ่งในต้นกล้วยย่าเอ้ยเขาว่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เบิ่งในต้นกล้วยคันข้อยบอก
เขาก็ถืกคือกัน
ถือคือกัน
เขาเบิ่งในต้นกล้วย
อัน 88ว่างั้นนั่นเขาวิ่ง8มันได้จักบาทละวิ่ง
ไม่แล้วแต่ละบ่จักนำเขาอันนี้
บ่อันสมมุติเฮาวิ่ง
มันแล้วแต่หมอง
หม้อวิ่งนั่น
แล้วแต่หมองแม่หนูก็บ่รู้คือกัน
บ่
จ้ะหนูจับแต่ลอตเตอรี่
โอ้โอ้เขาว่าเขาวิ่ง
<laughs> บ่
จักวิ่งจังได้ข่อยบ่จัก้
โอ เขาวิ่งตัวเดียวอะล่ะ
เอออีเด้8 8มันมังเกิงเนาะ
ค่ะซุมเขามีเงินหลายเขาเจ้าก็เฮ็ดแลนจังซั่นล่ะ
8
เออเฮามันเงินอันหน่อยเฮาก็
แม่น
หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องสนับสนุนรัฐบาลนะคะ
แม่นแม่นแม่น <laughs> อย่าลืมซื้อลอตเตอรี่เด้อ
ผู้ใดหยิบจับก็ ให้ FC ซื้อตัวใดแม่ ให้ FC ซื้อตัวใดค่ะสู้ FC ฟังแหน่
ซื้อลอตเตอรี่เด้อซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
643นี่แหละ
ตัวใดก็แม่
643
ย้ำตัวเลขตัวนี้แม่นบ่
ย้ำตัวนี้
งวดนี้บ่ให้พลาดแม่นบ่
<laughs>
ให้ FC มันหมานเนาะแม่เนาะ
นะมันมานำกันเด้อวันนี้
ย่าเพิ่นซิมมาจังไดแม่
เพิ่นว่า643 643เพิ่น
เพิ่นบอกตัวเดียวโคโลเลยบ่
บอกตัวเดียวอันนี้ก็บอกตัวเดียว ตัวอยู่ทึ่งนั่นเขาอยากเขียนซื่อๆดอกว่า
แสดงว่าเพิ่นบอกสามตัวนี่ ที่เพิ่นบอก
บอกสามตัว
สามตัวนี่563
563 563ล่ะ
แล้วก็มาบอกงวดนี้อีก
แล้วก็มาบอกเลย
ตัวได้แม่
643
สามตัวถือว่าบอกมาสองงวดติด
สามตัว สอง
ให้ FC รอลุ้น
เนาะหลุนละมือเบิ่งเรื่องวันนี้
เนาะ
หาเพิ่นเขาอีก
ค่ะ FC ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมฝากไว้เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า
ถูกผิดอย่าว่ากันนะคะ คุณแม่ยงเจ๊ตังกับแม่ยงไม่ได้เจอกันตลอด ต่อไปก็จะพยายามมาติดตามตัวเลข ให้ทุกงวดก็แล้วกันอย่าเพิ่งว่าเด้อพี่น้องจะได้ก็ขอโทษขออภัยเพราะว่า <laughs> ลงไปนี่ถึกด่าว่าเรียกเขาในนู้นถึกด่านี่
แม่น มื้อนั้นไปก็ ซุมหลานว่าอ้าวแม่ใหญ่ข่อยถือได้ว่างั้นบอกกับผัวจ้ะ
บ่ เขาเจ้าสิบ่ว่าหาคลิปเจ๊ตังแม่ยงบ่เห็นนะเขาเจ้าสิบ่ว่า
ถือ เมื่อละถือได้นะ50ละถือถึงลอตเตอรี่ถึงติงว่าซั่น 50
เออ เออ
ก็จังซุมเจ้าก็จังออกไป นั่นน่ะ
บัดเล
พ่อใหญ่เบดว่าแน่มาอีกแล้ว
ขออกแล้วจังไปหาว่าติโอ้ยนายคนเด้
ข่อยว่าอยู่อันซุมเข้าไปก็โอ้ยเพิ่นให้ซุงวดซุงวดมันก็บ่แม่นล่ะข่อยว่า
นายเจ๊ตัง เบอร์โทรไปบ่ FC บ่เบอร์โทร
บ่ได้ไป
นั่นบ่ให้ไผเด้พี่น้อง
ข่อยว่านั่น เพิ่นว่า
เอาให้เจ๊ตังผู้เดียวซะเนาะให้โทรไปหาเนาะโอ้ยเนาะพี่น้องบางเทื่อมันมาบ่ทันเนาะ
เป็นยัง ลาวแล้วว่าพ่อใหญ่จักสิให้เป็นหยังคันเขาถึงนั่นเขามีน้ำใจออกมาให้จังซี่ได้ลาว
บ่แม่นคือคันเขาเบิ่งในเนี่ย เขาอยากได้เด้เพราะว่าบางเทื่อเขาบ่มาเขาสิโทรมาเอาเลขเรื่องของเรื่อง
แม่น
เออถ้าแม่ให้ปานนี้นะแม่ก็ได้เงินใช้เขาเจ้าก็มีน้ำใจแบ่งปันให้แม่อยู่แล้ว
โอ้ยคันแม่นว่างั้นนั่นสามต้นนี่แต่สิได้เงินเนาะ
เอาเนาะหนูบ่มาเขาก็โทรเอาคือเก่า
แม่น
เอาจังซี่ให้โซ่เบอร์ไปหาหนูคันหนูมาบ่ทันหรือว่าวินาทีใดก็แล้วตาม
รับเสมอนะ
หนูก็สิเซฟไว้แล้วแม่ยง แต่ว่าขอโทษด้วยพี่น้องบางเทื่อคนโทรไปหลายสาย
แม่น
แต่ว่าบางเทื่อคันหนูเฮ็ดงานนี่หนูจะไม่ได้รับสาย
บ่
แต่ว่าของแม่ยงนี่หนูจะเซฟไว้ เพราะว่าเป็นคนที่บอกแนวทางให้กับ FC ก็ถือว่าสิความสำคัญสูงสุดเขาเอิ้นเฮาก็ต้องเซฟเบอร์ไว้
อื ม
เพราะว่าบางเทื่อ FC ว่าโทรไปก็ไม่รับ โทรไปก็ไม่รับ เพราะว่าบางเทื่อเฮางานอีหลีนะงานมันหลายช่องหลายอันนี้มันก็สิบ่ได้ทันแต่ว่าของแม่นี่
แม่น อันนี้
สำคัญแล้วเนาะ สามตัวตรงเนาะ
โอ้ย เพราะว่าเป็นหยังอันเขาออกมาจังซี่ อันยายพันบ่มัน คือบ้านคำหมอจังซี่ บ้านน้องแสงเขาไป
ค่ะ
มื้อนี้ก็ออกไปเบิ่งเด้อ นางกี
มันไปออกไปมานี่
นางกีนางลำมัน
เออ นั่นเห็นบ่ ออกไปตลอดเลย
บ่ได้เว้นจักเทื่อเด้
อ่ะ เอฟซี จะได้กะ
ถือบ่ถือเขาก็ไป
จะตามให้ ห้ามพลาด บอกเจ๊ตังนี่แหละว่าห้ามพลาด <laughs> เดี๋ยวหนูถึกได้ <laughs> หนูเป็นเจ้าของช่อง หนูถึกได้อีกรายการนี้ <laughs> อ่ะ ยังไงก็ฝากเอฟซีไว้นะคะ งวดนี้ งวดต่อไปหนูบ่พลาด หนูจะบ่พลาด หนูจะมาเฝ้าแม่อยู่นี่แหละ
ก็จังว่าให้มา ให้มาสู่งวด งวดได้เขาก็จังสิแล้ว ซุมจะบ่มา โตมาก เพิ่นก็เลี้ยงกันสองงวดแล้ว แม่นบ่นี่
อ่ะ ย้ำตัวเลขก่อนแม่ ก่อนสิลงคลิปพี่น้อง เดี๋ยวจะได้จะติดตามให้ ตัวไหนแม่
งวดนี้
แม่น
งวดที่วันที่ 1 นี่
ย้ำตัวเลขงวดนี้
66643
643
643
อ่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากเป็นแนวทาง 643 643 ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ย้ำเป็นแนวทางเท่านั้นแม่ ขอบคุณหลายๆ จ้า